สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสวัสดียามเช้าครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวิถีชีวิตการเลี้ยงช้างของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนา family นะครับแม่แม่ครับ ท้องทุ่งหญ้าก็เริ่มจะแห้งเหลืองหมดแล้วนะครับ วันนี้นะฮะแม่ควรก็พามา เกี่ยว <laughs> มาเกี่ยว ที่เก่านะฮะ ก็พอได้เกี่ยวได้ตัดอยู่ครับแม่ๆครับ สวยไหมครับก็มีสวยบ้างแล้วก็แห้งบ้างนะครับแม่ๆครับ มีสดบ้างแห้งบ้างนะครับปนๆกันไปนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ลมแรงแดดแรงครับแม่ๆครับ หญ้าก็จะหายากหน่อยฮะ ไม่หน่อยแล้วฮะเริ่มจะหายากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วครับแม่ๆครับ ใกล้จะพ่อเราไปครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะ อยากดู สวัสดีค่ะ
บุ ย
ขอบคุณแม่ๆที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณแม่ๆที่เขามารับชมนะจ้าเด้อ
สาวหมอลำมาเกี่ยวหญ้าครับ
งามงามจ้ะ
สาวหมอลำมาเกี่ยวหญ้าครับมือนี้ครับ
งามเลยค่ะ
ตรงไหนที่ที่อยู่ในร่มก็มันสดเนาะไม่ควรเนาะ
ไม่มันมันสดไปแต่ไอ้มันสดไปแห้งไอ้เงามันจะแห้ง
เนี่ย ครับ
แต่น้องช้างก็ทานนะคะ
ทานเหมือนเดิมครับพี่วาดไม่มีติครับพี่วาดนี่ไม่มีติเลยครับ
กินดีค่ะกินดี
รถรถน่าจะถอยมาได้ถึงนี่เนาะ เนาะแม่เนาะ พอได้เกี่ยวอีกประมาณวันหนึ่งอยู่ครับ ได้อยู่ครับหนึ่งวันนะครับตรงนี้นะฮะ
พอแล้วยังคะไปกินมาหลังด้วย
ครับผม
จะกินน้อยด้วย
พาแม่ๆไปรับชมนะครับมา ดูป่าหญ้ากันนะครับ ตอนหน้าฝนนี่แบบเขียวอร่ำมากเนาะแม่เนาะ นะครับเขียวอร่ำมากเลยนะครับช่วงหน้าฝนนะครับคือโอ้โห
จะถอยมาหรือจะแบกไปคะ
เกี่ยวไม่ทันเลยนะเดี๋ยวแบกเอาครับแบกแบกครับไม่ควรเกี่ยวต่อเลยก็ได้ครับ ครับแม่แม่ครับเดี๋ยว ขออนุญาตแบกแป๊บหนึ่งนะครับ
แบ่งหน้าที่นะคะแม่แม่ค่ะแบ่งหน้าที่นะคะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ หลังจากดันมี่เกี่ยวแล้วนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของควานชิคเก้นนะคะแม่แม่ค่ะควานชิคเก้นนะคะ แบกค่ะแบก <laughs> ก็วันนี้นะคะอากาศดีมากค่ะไม่ร้อนนะคะแม่แม่ค่ะไม่ร้อนนะคะถ้าว่าอากาศร้อนนะจะ หญ้าจะคันคายนะคะจะคันคายระคายเคืองนะคะแม่แม่ค่ะ นี่นะคะแต่ละแบกนะคะแต่ละแบก ก็ได้ประมาณสี่ห้ากองนะคะ ได้ห้ากองนะคะสำหรับสองสาวนะคะก็เดี๋ยวไปตัดกิ่งไม้ให้สาวๆได้ทานด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ ขอบคุณแม่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาขอบคุณแม่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะผู้ติดตามน้อยแต่แม่ๆนะคะรักเมตตานาตยาพี่วาสนาก็ขอบคุณจากใจเลยนะคะ ขอบคุณในความรักที่แม่ๆมีให้นะคะ ไหวบ่ ดูชิคเก้นแบกแล้วไปดูสองสาวทานที่บ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปดูสองสาวทานอาหารที่บ้านอร่อยๆกันนะคะแม่ๆค่ะ ลมเย็นมากเลยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะแม่แม่ค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ย่ามาถึงแล้วนะคะ มาถึงก็พาน้องนาตยาพี่วาสนาออกเดินยืดเส้นยืดสายนะคะก่อนที่จะ ได้ทานหญ้าอร่อยๆนะคะดูพี่วาด <laughs> เพิ่นไม่อยากไปบางเพิ่นไม่อยากไป <laughs> เพิ่นขาดบางเพิ่นขาดเอา ไปก้อนยางก้อนลูกยางก้อนเดี๋ยวค่อยมากิน ปะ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  มึงค่ะดูค่ะแม่แม่ค่ะพี่วาดไม่อยากจะเดินนะคะ <laughs> พุ่นตั้งสาวสวยมามา อีพ่อเอิ้นแล้วอีพ่อเอิ้นออกยางก่อนออกยางก็เร็ว เดี๋ยวมื้อนี้เก็บของหมดมือเลยเดี๋ยวยามแลงสิบ่มีเวลาได้พายาง ไป บ่ต้องหนีบยางลูกยางไปน่ะแต่ยาพาอายางเร็วๆมา มาอีพ่อถ่าแล้วมาเร็วๆๆๆๆมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ ไม่อยากเดินกันเลยค่ะแม่แม่ค่ะดูเห็นหญ้าค่ะเห็นหญ้า
มาเร็วมาลูกมามามา
เห็นหญ้าบนรถค่ะเห็นหญ้าบนรถไม่อยากจะเดินไปเลยอ่ะ
นาตยามาลูกมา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  มาเร็วมาเร็ว มา มาเร็ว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 เดี๋ยวค่อยกลับไปกินมามาเร็วมาเร็ว มาลูกมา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  มาเออมามามา
เพิ่น
มาเร็วมา
เพิ่นเพิ่นกำลังถามอ้ายเพิ่นกำลังเอิ้นอ้ายอยู่มามาป้าอ้ายป้าอ้ายก็บ่อยากไปเบิ่ง
มาเร็วเร็วเร็ว ไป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 
โอ้ยเขาบอกว่าเห็นหญ้าอาหารโปรดอยู่น่ะอยู่รถแล้ว
ไปย่างออกกำลังกายก่อนไป เก็บเร็ว
ยางก็ลูกยางก่อนเดี๋ยวสิบ่มีเวลายางยามแลงอีพ่ออีแม่สิยากเก็บของอีกหมดมือเลย เตรียมของไผ่ล่ะกลับเดี๋ยวไปยางอยู่บ้านลูก
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยางกินอยู่บ้านเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกันนี่ก่อนยางออกกำลังกายก่อนลูก
เก็บเอาเก็บเอา
แต่วันที่แปดอีหล่าก็อยู่เทิงรถหมดมือเลย ต้องยางก็ลูกยางยืดเส้นยืดสายก่อน ก็ทุกเช้านะคะ ช่วงเช้าช่วงเย็นถ้าพ่อควานแม่ควานมีเวลาก็จะพาน้องนาตยาพี่วาสนาเดินออกกำลังกายประมาณนี้นะคะแม่แม่ค่ะ พุ่นพุ่นฝ้าวยางฝ้าวกลับที่เพิ่นพุ่นพุ่นเบิ่งไป
เห็นหญ้าถึงรถเราไม่อยากย่างครับ สวีดัสสวัสดีครับ
บ่ยางอีกแล้ว
ออกกำลังกายก่อนลูกออกกำลังกายก่อนไปเร็ว
เดี๋ยวเมื่อเฮือนนี่อีแม่สิพาถูขี้ไคลเลยนี่พ่อบ่ค่อยได้ถูขี้ไคลให้ เดี๋ยวเมื่อบ้านต้องถูขี้ไคลแล้วสองสาว ไปลูกป้าป้าป้ายางก่อนลูกยางก่อน มาเร็ว เฝ้ายางเฝ้ายาง นาตยาน้ำหนาค่ะแม่แม่ค่ะ ไป คุณบน เมืองวิธีการยางออกกำลังกายของสองสาว ยางแบบเฝ้าๆอยากกลับทบ้าน <laughs> ดูค่ะ เอ้ยเนาะ เอายางหยุด ยางหยุดยางหยุดเอาไปยางยางยาง <laughs> จะไม่ห่วงเลยนะคะ จะไม่ห่วงเดินทานอาหารเลยนะคะแม่แม่ค่ะ
ไม่เหมือนเมื่อวานเลยครับ
ไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ ที่คุณพ่อควานพาเดินนะคะ ดูนะคะ <laughs> ไปแล้วพุทธบอบริสนใจยังเฝ้ายัง <laughs> โอ้ย ไปทางละลามางามเทสางเอาบ่มีแวะเลยแม่นบ่ค่ะนี่ <laughs> ไง ป้าอ้วยกลับบ่สันป้าอ้วยกลับป้า มาเด้อกลับป้ากลับบ้านไปกินยาป้า
เดี๋ยว งานก้อนงานเล่นก้อน
บ่อยากงางบ่อยากงาง
บ่อยากงานก็ต้องงานครับบ่ได้
<laughs>
ต้องงานครับต้องงาน
เบิ่งยางหยุดยางหยุดเอา <laughs> ค่ะ
ส่วนเก็บผักขี้เหล็กไปแกงเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ขอฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมใจแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ ถ่ายทอดวิถีชีวิตในแต่ละวันของสองสาวให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ มาชมความสุขของน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ที่พ่อควานแม่ควานทำให้กับสองสาวได้นะคะ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกท่านที่ได้เข้ามาเลี้ยงดูสองสาวผ่านทางออนไลน์กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะแม่ๆค่ะ หนึ่งไลค์นะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ